วัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับในเกมของ Escape part ที่ 42.2 แล้วนะครับผมซึ่งก็ หลังจากศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับผมแทบไม่ว่างที่จะมานั่งอัดคลิปเล่นเกมเลยนะ ก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยเช่นกันครับผมแล้วก็หลังจาก นั้นนะครับผมได้ไปเล่นนอกรอบมาอีกแล้วครับผมซึ่งผมไปฟาร์มโปเกมอนจนเวลจาก 60 เป็น 65 65 ก็พอแล้วครับผมแล้วก็เพิ่มเติมคือโปเกมอนตัวเดิมนะฮะ ไป เพื่อการไม่เสียเวลาผมว่าผมจะตัด speed เพื่อเข้าเล่นเกมดีกว่าเนาะตอนต่อสู้ แล้วอีก2คนครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเหลืออีก2คนนะครับที่ผมต้องไปสู้ ในรอบนี้ โอเคผมแคปหน้าจอก่อนเลย โอเค รู้เรื่อง ใครก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราก็ ทำการ ทำสิ่งที่เรียกว่า ปรับ speed นะครับผม ไปดูกันเลย โอเคเราชนะไปอีกหนึ่งคนนะครับตอนนี้เหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับที่เราไปสู้อย่างแรกเลย รักษาโปเกมอนก่อนเฮีย แม่งเอ้ย ต่อไปเหลือคนสุดท้ายแล้ว รอบนี้น่าจะตึงนิดนึง แต่ผมว่าปรับความเร็วดีกว่าเพราะว่า part นี้เอาจริงมันก็แค่เป็นการลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมชนะหมดเลยนะครับไป เพื่อการไม่เสียเวลาเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะไป ขอให้โชคดีครับกับแมตช์สุดท้ายครั้งนี้ นะฮะ แล้วก็แคปหน้าจอเหมือนเดิม แล้วก็สู้กับใครก็ไม่รู้นะครับผมตรงหน้ากูนั่นเอง ซึ่ง เป็นผู้หญิงนะฮะ เอ้ยผู้หญิงเหรอ อย่าบอกว่ามีอีกสองอ๋อเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า มันเหลืออีกคนนึง งั้นแปลว่ามันต้องเหลือหนึ่งคน โอเค ผมยังต้องสู้ต่ออีกคนหนึ่งนะครับผม โอเคผมต้องรักษาโปเกมอนก่อนอย่างแรกเลย แต่ผมว่ารอบนี้ผมน่าจะไม่แบบเล่นไปแล้วก็พากไปแล้วก็ปรับ speed ต้องปรับ speed เล่นอ่ะเอาจริงอ่ะถ้าที่ผมดูแล้วผมจะไม่พากแล้วเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ part นี้คือผมแค่อยากลองเฉยๆถ้าผมชนะหมดมันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่ผมบอกเลย final แล้วโอเคเนี่ย final แล้วครับผมแปลว่านี่คือรอบสุดท้ายแล้ว ที่จะได้สู้กับเทรนเนอร์ ของเขตคันโตนะครับผม ไป ดูกันเลยดีกว่าทุกคนไป Good luck Ash ไปดูกันเลยทุกคนไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สู้กับ last boss เหรอวะ last boss เหรอวะไม่รู้เหมือนกันวะ ใช่ครับคนนี้แหละครับผมคือ ตัวที่เราต้องสู้คนสุดท้ายแมตช์สุดท้ายนะครับผม ไป มา มันถึงเวลากูแล้ว ที่ฉันต้องสู้กับนาย ไป มาจบเรื่องนี้กัน ผมชนะได้แล้วครับ ในที่สุดผมก็เป็นที่หนึ่งในที่แห่งนี้ได้แล้วครับผม เฮ้ยเคียเอาเรื่อง เมื่อกี้เอาเรื่องอยู่นะ ผมเกือบแพ้มันนะทุกคนผมเหลือโปเกมอนตัวเดียวนะครับทีนี้ผมเหลือธาตุน้ำไว้ครับ แล้วตัวสุดท้ายเป็นตัวลิซาดอนเวล75ซึ่งลิซาดอนนะครับแพ้ธาตุน้ำผมเลยหยิบคาแม็กมา แล้วฆ่ามันเลย นะครับผม โอเคป่ะ นี่ครับ เราชนะแล้วเว้ยเราชนะแล้วเว้ยทุกคน เราชนะแล้วเว้ยทุกคน เหมือนน่าจะมีสี่จตุรเทพอีกมั้งให้ผมเดา น่าจะมีนะ หวังว่านะ โอเค ไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนไป เอาแสดงว่า เนื้อเรื่องน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงป่ะ แต่ขอ save อีกรอบหนึ่งก่อนเพื่อความชัวร์นะผมแค่อยากรู้ว่าเฉยมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะแปลว่า ผมต้องสู้ต่อป่ะ เนี่ยมันบอก Battle สี่จตุรเทพแชมเปี้ยน ไหนนะ เหมือนแบบว่า เอาชนะ มันแสดงว่ามีอีกเหรอน้ำแข็งก่อน แล้ว fighter จะบอกว่ามีอีกนะใช่ป่ะ มันน่าจะ มีอีกเปล่าวะผมไม่แน่ใจว่ามันมีอีกหรือเปล่าแต่ผมจะลองเข้าไปที่น้ำแข็งดูนะอันไหนน้ำแข็งนะ อันนี้ water อันนี้โก น้ำแข็งอยู่ไหนอ่ะอันนี้น้ำแข็ง โอเค เดี๋ยวบอกว่า โอเค เหมือนมันยังมีให้เราสู้ต่อนะครับผมแต่ว่า ผมไว้ part หน้าแล้วกันนะ รอบนี้จะเป็นโปเกมอนแบบไหนล่ะ น่าสนใจ มันน่าสนใจนะทุกคน อ๋อเหมือนกับว่าอันนี้จะเป็นสีจตุรเทพเลยแล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็งหมดเลยนะครับผม เรื่องอะไรอ่ะอยากรู้มากเลย8 ฮะ 80โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องครับทุกคนรู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลย ผมรู้เรื่องเลยฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ เอาไว้ part หน้านะครับกันครับผมซึ่ง part นี้ก็ผมอยากลองดูเฉยๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมคิดว่ามันยังไม่จบนะครับมันยังมีต่อเว้ย โอเคไว้ part หน้าแล้วกันเนาะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมากๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย